สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยสิบสี่ แล้วนะคะคุณท่าน จำ อี พี กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน อี พี ที่สองร้อยสิบสี่ กันค่ะ วันนี้นะคะเป็น อี พี พิเศษนะคะคุณท่านหนูมีวัตถุมงคลนะคะ ยอดนิยมนะคะ ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ วันนี้นะคะคุณท่านเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะลงกล้องให้ชมกันชัดๆนะคะ ให้เห็นลายเส้นคมๆกันทีละองค์กันค่ะ ตัดสินใจให้ไวให้ทันกันนะคะ ท่านใดจองทันในวันนี้ปิดทันองค์ไหนนะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ได้มาแบ่งปันไม่เยอะนะคะ หลายท่านเก็บกันแล้วนะคะ ไม่ปล่อยกันแล้วนะคะ ท่านใด ท่านใดนะคะ ที่ยังไม่มีรุ่นไหนเก็บนะคะท่านวันนี้มาชมกันได้ค่ะ ไม่ควรพลาดนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ เหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ ในอนาคตราคาไปไกลแน่นอนค่ะท่าน เก็บได้เก็บนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันกันนะคะท่าน ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อน หรือแอดไลน์มาก่อนนะคะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ จะส่งครบทุกบ้านเลยนะคะ สนใจองค์ไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่หนึ่งเป็นรุ่นยิ่งมียิ่งรวย รายการที่สองนะคะ เป็นรุ่นเหนือดวงตอกโค้ดศิลาเก้าโค้ดค่ะ หากันยากนะคะ และชุดที่สามนะคะ เป็นชุดกรรมการนะคะ รุ่นพันพันล้านถวายซื้อที่ดินค่ะ จองให้ทันกันนะคะคุณท่านไม่อยากให้คุณท่านพลาดองค์ที่ชอบนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันค่ะ วันนี้นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะคุณท่านหนูขอเปิดด้วยนะคะ เป็นรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยค่ะ อายุวัฒนมงคลนะคะ เจ็ดสิบเก้าค่ะคุณท่านรุ่นนี้นะคะ หลายท่านยังไม่มีเก็บถือว่าพลาดนะคะคุณท่าน ได้รับมาพร้อมกล่องเดิมซีลเดิมทุกองค์ค่ะคุณท่าน มาพิจารณากันได้นะคะ หนูลงกล้องสดให้ชมกันชัดๆค่ะ ท่านใดไวย่อมได้ไปครอบครองเลยนะคะ อักขระไว้ชัดเจนนะคะท่านหลวงปู่ศิลานะคะ รุ่นสร้างศาลายิ่งมียิ่งรวยนะคะ ชื่อดีชื่อมงคลค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินนะคะท่าน องค์ท่านสวยงามมากค่ะ ลายเส้นคมชัดนะคะ องค์นี้ขอเปิดแบ่งปันนะคะที่แปดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน แปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ องค์นี้นะคะ เดี๋ยวมาชมกันชัดๆนะคะคุณท่าน หมายเลขหนึ่งวันนี้นะคะ ถ่ายจากกล้องสดให้ชมเลยนะคะท่านมาดูลายเส้นคมๆกันนะคะหน้าเหรียญไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะท่านใบหน้าท่านเต็มท่านคมชัดนะคะท่านใดจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน องค์นี้นะคะงดงามมากค่ะ ทองเงินรวยเฮงนะคะรุ่นยิ่งมียิ่งรวยนะคะหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะท่านปีสองห้าหกหกนะคะ เนื้อสวยงดงามมากเลยนะคะมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะท่าน แบ่งปันนะคะที่แปดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะแปดร้อยบาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สองของท่าน รายการที่สองรายการนี้นะคะเป็นรุ่นเหนือดวงนะคะท่านเป็นอีกรุ่นที่นิยมกันมากเลยนะคะ องค์นี้นะคะได้มาพร้อมกล่องแดงกำมะหยี่เลยนะคะท่านวันนี้นะคะขอแบ่งปันให้กับคุณท่านทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่าที่เข้ามารับชมช่องปัญญานะคะแล้วก็กดถูกใจกดติดตามกันไว้แล้วนะคะขอแบ่งปันนะคะที่แปดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่านแปดร้อยบาทนะคะรุ่นเหนือดวงนะคะหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ องค์นี้นะคะท่านเป็นตอกโค้ดศิลาเก้าโค้ดนะคะหากันยากนะคะเนื้อทองฝ่าบาทค่ะท่าน องค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนำออกมาให้ชมกันนะคะ นะคะท่านตอกโค้ดศิลาเก้าโค้ดนะคะ เนื้อทองฝ่าบาทรุ่นเหนือดวงนะคะเก็บได้เก็บนะคะท่านได้มาแบ่งปันไม่เยอะนะคะบางรายการหนูก็เก็บไว้แล้วนะคะไม่ปล่อยแล้วนะคะท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้นะคะจองทันองค์ไหนนะคะโชคดีมากเลยนะคะท่าน นี่ค่ะดูให้ชอบให้ถูกใจก่อนปิดนะคะท่านท่านใดไวย่อมได้ไปครอบครองค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะหลวงปู่ศิลานะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นชุดกรรมการนะคะอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบเก้าค่ะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะรุ่นพันพันล้านถวายซื้อที่ดินของท่านชุดกรรมการนะคะ คุณท่านจะได้รับทั้งหมดสามเนื้อสามองค์แบบนี้ด้วยกันนะคะเจ้าของเดิมที่หนูได้มานะคะท่านนี่ค่ะท่านนำไปเลี่ยมไว้นะคะเพื่อเก็บผิวหน้าเหรียญนะคะไม่ให้สึกไม่ให้มีรอยขีดข่วนค่ะท่านชุดกรรมการแบบนี้หากันยากนะคะพร้อมเลี่ยมสวยๆขึ้นคอบูชาได้ค่ะชุดนี้ขอแบ่งปันนะคะ ที่ สองพัน บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน สองพัน บาทเท่านั้นนะคะได้รับทั้งหมดสามเหรียญนะคะทั้งสามเหรียญเลี่ยมเรียบร้อยค่ะ สองพัน บาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทานกันนะคะท่าน ไม่ควรพลาดนะคะเดินทางมาเป็นสองร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะท่านส่งครบทุกบ้านตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะองค์นี้เป็นเนื้ออทองฝาบาทนะคะท่าน นี่ค่ะต่อโค้ดกรรมการชัดเลยนะคะ เห็นกันได้ชัดเลยนะคะท่านต่อโค้ดกรรมการค่ะ เหรียญสวยคมชัดเลยนะคะพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะท่านทั้งสามองค์ค่ะ งดงามเลยนะคะไม่ควรพลาดนะคะรุ่นพันพันล้านถวายซื้อที่ดินค่ะท่าน ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนนะคะ องค์นี้ต่อโค้ดกรรมการนะคะ รุ่นพันพันล้านค่ะ กรรมการนะคะท่านองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ลายเส้นท่านคมๆตัดกันเลยนะคะท่าน นี่ค่ะรวยเงินล้านกุฏิล้านนะคะ สามเหรียญนะคะแบ่งปันที่ สองพัน บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สี่ค่ะท่าน รายการที่สี่รายการนี้เป็นเหรียญโชคเหนือเมฆนะคะเหรียญยี่ก่อโฮงนะคะท่านศิลามหาเฮงนะคะพระมหาศิลาสิริจันโทนะคะท่านหรือเหรียญแปดเหลี่ยมนะคะ เนื้อเงินฝ่าบาทนะคะท่าน รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะท่านหลวงปู่ศิลาสิริจันโทรุ่นโชคเหนือเมฆนะคะ ขอให้โชคดีนะคะคุณท่านดูผิวพระนะคะลายเส้นนะคะใบหน้าท่านคมชัดค่ะ ถ่ายจากกล้องสดให้ชมกันนะคะตัดสินใจให้ไวให้ทันกันนะคะได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะท่าน จองให้ทันกันนะคะแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เหรียญยี่ก่อหงศิลามหาเฮงนะคะ สวยงดงามเลยนะคะท่านอยู่รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะขออนุญาตวางสักครู่นะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้ารายการนี้ที่ระลึกกฐินนะคะปีหกห้านะคะท่านหลวงปู่มหาศิลานะคะวัดหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ องค์นี้นะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะท่าน หลวงปู่มหาศิลารุ่นนี้นะคะ รุ่นกฐินนะคะท่านต่อโค้ดหมายเลขสามสองห้านะคะท่านนี่ค่ะหน้าท่านเต็มคมชัดนะคะเนื้อเงินฝาบาทนะคะท่านได้มาพร้อมกล่องเดิมซีลเดิมนะคะ ท่านใดจะได้รับไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่าน ใบหน้าท่านคมชัดนะคะขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะท่านรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นแรกนะคะกฐินนะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่หกนะคะ รายการที่หกรายการนี้นะคะเป็น รูปหล่อนะคะท่านทองฝาบาทนะคะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะได้มาพร้อมกล่องเดิมซีลเดิมแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้มาชมไปพร้อมๆกันค่ะท่านเดี๋ยวหนูจะแกะกล่องให้ชมไปพร้อมๆกันนะคะทองฝาบาทนะคะหลวงปู่ศิลานะคะ ขออนุญาตนะคะท่านสนใจองค์ไหนศรัทธาองค์ไหนนะคะแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะหนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนทุกองค์เลยนะคะ ฝากกดติดตามช่องปัญญากันด้วยนะคะท่านใดที่ยังไม่ได้กดนะคะ นี่ค่ะท่าน หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ เนื้อทองฝาบาทค่ะอักขระท่านชัดเจนเลยนะคะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะท่านลายเส้นนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะท่านรายการนี้นะคะงดงามมากค่ะ อนุญาตสักครู่นะคะท่าน นี่ค่ะด้านด้านหลังนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดูใต้ฐานกันก่อนนะคะท่าน ใต้ฐานนะคะมีสายสิญจน์นะคะผ้ายันนะคะ ด้านหลังนะคะเขียนว่ารวยกุฏิล้านค่ะ รายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะปิดให้ทันกันนะคะหมายเลขหกนะคะ ทองฝาบาทนะคะท่านนี่ค่ะ งดงามมากเลยนะคะ กล้องอาจจะเบลอนะคะท่านต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะใต้ฐานนะคะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดรายการนี้นะคะ องค์นี้เป็นรุ่นรวยทันใจค่ะท่าน รุ่นรวยทันใจนะคะชื่อดีเลยนะคะเหรียญเสมารวยทันใจหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะท่านเนื้อทองเหลืองซาตินนะคะองค์นี้นะคะ เดี๋ยวให้ชมกันชัดๆนะคะ รายการนี้ขอเปิดแบ่งปันที่แปดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน แปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ หมายเลขเจ็ดนะคะ ท่านใดที่ไม่ทันใน อี พี ก่อนๆนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันนะคะท่าน นี่ค่ะ เหรียญสวยงดงามเลยนะคะ ท่านใดที่ต้องการศึกษานะคะ เก็บไว้นะคะ หรือสะสมนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ มาพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะท่าน ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ รวยรวยล้านล้านนะคะท่านด้านหลังนะคะ ลงยันอักขระไว้ชัดเจนค่ะ แปดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญเหนือดวงสองนะคะ อายุวัฒนมงคลนะคะ แปดสิบปีนะคะท่าน เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะคะ องค์นี้นะคะ รุ่นเหนือดวงสองนะคะท่าน เหรียญสวยมากค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะคะท่าน รุ่นเหนือดวงนะคะ ดวงใครดวงมันนะคะท่าน ท่านใดจะได้องค์ไหนไปในวันนี้นะคะ ได้มาแบ่งปันไม่เยอะนะคะ ต่อโค้ดศิลาค่ะ ดวง ดวงตาท่านคมชัดนะคะ จมูกนะคะท่าน ลายเส้นนะคะ เส้นสายฝนวิ่งเลยนะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รุ่นเหนือดวงนะคะ ปีสองห้าหกเจ็ดนะคะท่านนี่ค่ะ สายฝนวิ่งคมๆเลยนะคะ เก็บได้เก็บนะคะท่าน เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รายการนี้นะคะ ท่านใดได้ไปหนูก็แสดงความยินดีด้วยนะท่านถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ ใบหน้าท่านคมชัดค่ะ นำไปเลี่ยมกรอบขึ้นคอได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้ารายการนี้นะคะ เป็นเหรียญเหนือดวงสองนะคะ อายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปีค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อเงินฝาบาทนะคะท่านหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ วัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ หน้ากล่องนะคะ อักขระไว้ชัดเจนเลยค่ะท่าน นี่ค่ะ ตัวหนังสือนะท่านอักขระตัวอักษรนะคะ ชัดเจนค่ะ เส้นสายฝนวิ่งนะคะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ ดวงตาเป็นที่ประจักษ์ว่างดงามเลยนะท่าน ปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ เดินทางมาเป็นจะสามร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะท่าน นี่ค่ะแบ่งปันนะคะองค์นี้นะคะที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะเจ็ดร้อยบาทนะคะให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนนะคะถ้ารายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะแต่ถ้ารายการไหนปิดแล้วหนูก็จะเรียนคุณท่านนะคะว่ามีท่านก่อนหน้านี้นะคะรับบูชาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะคุณท่าน เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบรายการนี้นะคะเหรียญที่ระลึกเหนือดวงนะคะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะท่านปีสองห้าหกสองนะคะเนื้อทองแดงลมดำนะคะองค์นี้คุณท่านจะได้รับพร้อมกล่องเดิมทุกองค์ค่ะคุณท่าน นี่ค่ะ มาชมกันชัดๆนะคะหนูลงรายละเอียดให้กันชัดเจนนะคะท่านใดที่ศรัทธาหลวงปู่นะคะท่านวันนี้มาชมกันได้ค่ะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะท่าน องค์นี้นะคะต่อโค้ดศิลาเก้าโค้ดนะคะเนื้อทองแดงลมดำนะคะ แบ่งปันนะคะที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะท่าน ปีสองห้าหกสองนะคะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ขออนุญาตนะคะ องค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านไม่ควรพลาดนะคะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะรุ่นเหนือดวงนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดรายการนี้นะคะเป็นรุ่นเหนือดวงนะคะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะท่านองค์นี้เป็นเนื้อเงินฝาบาทหน้ากากทองนะคะปีสองห้าหกสองเหมือนกันค่ะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะองค์นี้ก็สวยงดงามค่ะถ่ายจากกล้องสดนะคะต่อโค้ดศิลานะคะท่าน รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะท่านสนใจองค์ไหนอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมองค์ไหนนะคะ แอดไลน์ทักข้อความเข้ามาได้เลยนะท่านแต่ในคลิปวิดีโอนะคะหนูก็จะถ่ายให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะท่านแม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองรายการนี้นะคะเป็นเหรียญเสมาฉลองกุฏินะคะท่านหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเป็นรุ่นใหม่เลยนะคะท่าน หลายท่านยังไม่มีเก็บรุ่นนี้กันนะคะเหรียญเสมานะคะเป็นกล่องค่ะท่านได้มาพร้อมกล่องนะคะ ท่านเหรียญเสมานะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะท่าน ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะท่านเหรียญเสมาท่านนะคะ นี่ค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ลาภผลพูนทวีนะคะ รายการนี้นะคะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ญาตินะคะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามรายการนี้นะคะ เป็นรุ่นดวงดีไหว้ครูปีหกเจ็ดนะคะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมนะคะ เป็นเนื้อลงยาสีแดงนะคะท่าน เนื้อเงินฝาบาทลงยาสีแดงนะคะ งดงามมากค่ะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ รุ่น รุ่นดวงดีนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นที่นิยมกันนะคะท่าน ลงยาสีแดงนะคะ องค์สวยๆแบบนี้หาชมกันได้ยากค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะท่านดวงตานะคะ รุ่นดวงดีนะคะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านปิดให้ทันกันนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นพญานาคนะคะ ทั้งหมดเจ็ดเศียรนะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรุ่นเจริญพรบนนะคะ ร่วมสร้างกุฏิรุ่งสีเงินรวยรวยนะคะ เหรียญเจริญพรบนวันนี้มีมาแบ่งปันด้วยกันทั้งหมดสองเหรียญค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ขออภัยด้วยนะคะท่านเนื้อทองแดงผิวไฟนะคะ องค์นี้นะคะ เจริญพรบนอักขระตัวอักษรชัดเจนเลยนะคะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะท่าน สนใจหลายองค์หลายรายการนะคะ ราคาพิเศษแบ่งปันให้นะคะท่าน จะได้เป็นลูกค้าประจำกันอีกนะคะ เนื้อทองแดงผิวไฟนะคะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะท่าน ขอปิดท้ายด้วยนะคะ เป็นรุ่นเจริญพรบนร่วมสร้างกุฏิเหมือนกันค่ะ ได้พร้อมกล่องเลยนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะท่าน นี่ค่ะ สวยงดงามมากเลยนะคะ เจริญพรบนนะคะ คุณท่านดูหน้าเหรียญท่านนะคะ คมชัดค่ะ แบ่งปันเท่ากันค่ะที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ เนื้อนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะท่านนี่ค่ะ ให้เห็นกันชัดๆนะคะ ตัดสินใจให้ไวให้ทันกันนะคะท่าน จองให้ทันนะคะ วันนี้หนูได้แบ่งปันจองมาไม่เยอะนะคะท่าน เมตตามหานิยมค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ สนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนเป็นคนแรกนะคะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ วัตถุมงคลท่านนะคะ เป็นที่นิยมนะคะ คุณท่าน จองให้ทันนะคะ ไม่อยากให้พลาดกันนะคะ จองทันองค์ไหนนะคะ หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ฝากกดติดตามช่องปัญญากันด้วยนะคะ หนูลงคลิปทุกๆวันค่ะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ